มันเหมือนแบบ
ว้าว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 
เราไม่ได้วัดไปตัด
เอาไปสักตัดจ้า ลองชุดใหม่แบบว้าวๆค่ะ ว่าไงครับคุณแดง เออเออ
เลส
อะไรไลฟ์สดหรืออะไร
จริงๆถ้าจะให้สวยรองเท้าเธอต้องนั่งตัด จะได้ไซส์เราพอดี
อันนี้เดี๋ยวเพราะ
คือถ้าต้องถามเขาไม่บอกแล้วเวลาเขาตัดให้
อันนี้เขาซื้อ
ต้องวัดละเอียด
เหมือนกัน
เขาเขาซื้อที่นี้แล้วไงแม่
ต้องวัดละเอียด
ได้ได้ได้แค่เบอร์ไง
ต้องวัดนี่วัดนี่วัดนี่
สวย หนูอยาก
ใช่จะ
วัดหมดเลย
อันนี้เราไปซื้อมาเราจะพอดี
หนูก็จะลงหลัง
จะได้แค่เบอร์
แค่เบอร์เท้าใช่
ก็คือลงสายแถบ
แต่ถ้าเราสั่งตัดมันจะพอดี
อ๋อใช่เออมันหนูแหละเหมือนกัน หนูต้องเป็นเช้าเช้ากลางวันเย็นแค่นี้ได้แค่นี้
ใช่เพราะว่างานสั่งตัด
ช่วงเย็นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะ
แต่เราใส่มาแล้วมันสวย แต่มันสูงมันก็ไม่ได้ต่างกันมากมันก็
เหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเขาจะเป็นของ
มันจะมีหนังตัวเป็นหนังยืด
เขาจะดูของพวกหมอลำมันหนูเลย
ที่แบบเลเซอร์จากแม่
หนูถ่ายนี่ไปลงเช้า
สีสีขาว
ไหนเดินมาสิอุ้ย รวยมากอาหารหลังสิ รวยมากโอ้ยรวยโอ้ยรวยโอ้ย เป็นไงละเอื้อย <laughs> สวยไหม
ขาพลิกป่ะ
เป็นอย่างรองเท้าอัน
สวยไหมเอาอีกชุดหนึ่งมาดูซิมีสักสองชุดนั่นน่ะ โอ้ยมาขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยสิ
เรียนนะคะ
สีขวา
สีขวา เนี่ย
ก็ออกจากถุงไปสิ
วางโทรศัพท์ก่อนไหม
โทรศัพท์ไปวาง แม่ก็อย่า มี
เน่ เน่ นี่เอาชุดสีฟ้าพี่ไอ้ไปดิพี่แดงทำไมตรงนี้มันหย่อนหย่อนหน่อยพี่แดงเดินเข้าไปจับให้หน่อยสิ ตรงตรงลมนุ่มเนี่ยตรงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ไม่ตรงเออดึงขึ้นได้หน่อย
เราไม่ปิด
ตรงลมนุ่ม ไม่ได้เจอกันตั้งวัน
เออเห็นไหมทรงมันก็สวยขึ้น เนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ยเธอดูสิ
สอยสิคะแม่
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
เธอรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เธอรู้ไหมว่าคนนี้เป็นใคร
แม่แดง
ลูก
ไม่แดก
แม่แดงเอาขอบคุณจ้ะ เธอรู้ไหมว่าคนนี้ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีฉันจ้ะ จริงๆ
แสดงว่าเป็นแม่ของแม่อีกคนหนึ่ง
นะถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีฉันจ้ะและฉันก็ไม่มีคำนำหน้าคำว่าครูเอเพชรบ้านแพงด้วยค่ะ นี่เป็นคนที่ <laughs> แต่ว่าแต่ว่า หน่อยฉันไม่พักหนึ่งเพราะว่าฉันไม่เคยกลับไปหาแกไงเรื่องเรื่องคือเพราะ มามิเวลามามิอยู่ไหนมามิก็จะอยู่ยาว หัวหินก็ไม่ค่อยได้กลับอะไรไม่ได้กลับวันที่กลับทีก็โทรมามึงก็ลืมกูแล้วใช่ไหมอะไรใช่ไหม
แสดงว่าถ้ามามีกลับไปตักผ้าก็คือจะยาวไปเลย
ก็จะยาวเหมือนกัน เหมือนกันอ่ะทำไมทำได้อย่างนั้นนะจ๊ะหนู
ไม่ค่ะ
<coughs> เออแต่ก็แอบแอบมาอยู่หนูพี่แบม แบม
พี่แบมสวัสดีค่ะมีสเปรย์คืองามค่ะ
นี่ไง
นี่ไปไหนอ่ะ
ต้องไปขายดอกไม้
อ๋อเหรอ
หนูจะต้องไปไหมคะ
เอามานี่สิ
หนูมีรายชื่อนะแบบนี้หนูมีราย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องมิกซ์เสียง เป็นอย่าง
ชุดพี่แบมสวย
เอาสร้อยขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมสร้อยตะขอสร้อยขึ้นไปอีกนิดหนึ่งมันไม่ต้องติดหรอกแต่ว่ามันหย่อนเกิน จากสร้อยเอียงตังหูก็
จะเอาอย่างมาใส่
ใส่เครื่องนั้นเลยไหมล่ะ
เออมัน
ซีเซตมาทำไมไม่ใส่
ด่าหน่อยสิเนี่ยบอกหน่อยสิตังหูเป็นตังหูเป็นเพชรมาเชียร์สร้อยเป็นลูกปัดมาเชียร์
อันนี้ของพี่แบมซื้อให้ไงก็เลยอยาก
ถ้างั้นก็ไม่ต้องใส่สร้อยก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่สร้อยก็ได้ แบบไม่ต้องใส่สร้อย เออ
แต่ว่าพี่แบมเหมือนพี่แอนอรดีมาก
ฮะเหมือนนะ
เหมือนพี่แอนอรดี
แล้วหนูล่ะพี่แอนออทวย
แอนอรทวย
ไม่ใช่ค่ะจินนี่ไหมพรมอุดมพรค่ะ
เออ <laughs> เนี่ยอ่ะเล่าก่อนนี่เล่าเท้าเท้าความ คนเนี้ย เขาอะแต่ก่อนครูก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนาะ ไปเลยเอไปเลย ครูตั้งที่มาสอนเพลงพี่สุล่าสุดเธอได้เห็นไหม อ่ะไม่เห็นเนาะนั่นแหละวันที่เขามาศรีสะเกษไง เออไม่ต้องใส่สร้อยไม่ต้องใส่ใส่ตะตังหูเอา
แต่แม่แม่เอาที่ใส่แขนก็ดีนะใส่แขนแล้ว
เห็นไหมล่ะอุ้ย
ไม่แอดลง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่
แล้วแล้วตังหูอยู่บอไม่มีบอ แบบเนี้ยเออ ไม่ต้องใส่สร้อย
อุ้ยบอมชุดแทบติ
นั่นแหละพอเสร็จปุ๊บก็แต่ก่อนครูอยู่ด้วยกันครู ทำชุดเป็นทำดอกไม้เป็นทำทุกอย่างเป็นก็เพราะ นี่เลย ทุกอย่างนี่ผู้ผู้ให้ชีวิต จริงๆนะแล้วแล้วก็พอเสร็จแล้วครูทำชิงช้าสวรรค์เสร็จใช่ไหมเนี่ยอยู่ด้วยกันทำชิงช้าสวรรค์เสร็จปุ๊บ มีครูตั้งที่มาสอนเนี่ยล่าสุดเนี่ยครูตั้งอ่ะ ไปสอนวงหมอลำหนึ่งรุ่งที่วามหน่วยศิลป์ อ่าวงแรก ไปเลยเนี่ยไปเลยไปเลยไปช่วยกันเลยจากนั้นมาเนี่ยสิบปียาวมาเลยครูเอไม่เคยกลับไปบ้านเลยไม่กลับไม่ได้กลับไปหาแกที่บ้านเลย จริงๆ เออแล้วก็อันนี้แหละที่จะเปิดร้านดอกไม้ด้วยกันก็คือนี่แหละคนนี้เลยหนูเคยเอาบอกคลิปไปแล้ว ว่าจ้างได้อะไรได้แล้วก็แปะแปะเฟซพี่แดงไว้ด้วย อยู่ใน รอบที่แล้ว ได้บอกเอ้ย
ได้
อ่า
แม่คะวันนี้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ซื้อให้หนูทุกวันเลย
เอาไปเปลี่ยนชุดไปดูไปเปลี่ยนชุดไปเดี๋ยวรอ สรุปอันนี้นะ อันนี้เนาะ
พี่มานะ
เนี่ยอยากใส่น้ำอีกแล้ว
มานะหนูลูกอะไรนะ อุ้ยมา
ชุดใหม่เหรอ
ลืมเอาครีมรองพื้นมาให้มานะ
เดี๋ยวรอ
ถ้าอย่างนั้นหนูใส่ก่อนแล้ว
เอาอีหลาใส่ละคือแล้วงามแล้ว
โฟกเอาของมินป้าไหมหน่อยครีมครีมรองผิวรองผิวเนี่ยในถุงเนี้ย
สวยละ
ไม่ไม่มันอูโยพยาแล้วไปขายดอกไม้ยืนขาย
หน้าสวยแท้ ใส่ลองเพลงมาเนี่ยเลยเป็นบอนี่
ยืนขายดอกไม้เฉยพี่แดง ฮะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่า
เจ้า
ไปเลยไหม
ตัดชุดใหม่ห้ามมีแบบนี้เด็ดขาดมันทำให้ตัว จำไว้เลย
ลองพื้นเรื่องครีมพอกผิว
ลงเออพิมพ์ลงผิวอ่ะไอ้ถือหน่อยเร็ว เดี๋ยวระวังหัวหมุน
ให้ถ่ายใครอ่ะ
ฮะ
อ๋อเอาคลิปอะไรนะ อะไรนี่นะ
เอามาลงซ้ำเลยเหรอครับเนี่ย
เชียร์ อ่ะเล็กๆอ่ะผิวเล็กๆไม่ไม่ลงเออดูให้ดูให้ดู
อันนี้บอม
แต่มันทาแป้งไปแล้วไง
ไม่
อันนี้แบม อันนี้แบม
ทาแล้วก็ดูความเนียนเอา
อันนี้บอมตัวใหญ่ค่ะ แม่เรียก
มันมาเขากับแป้งแล้วมันบ่อยาก
อ่ะลองดู รูปๆไปเลยแล้วก็ดูสองฝั่ง มันลงแป้งไปแล้วไง
ลงเมเยอร์
ไม่เอาว่าตูดทอกะละมัง
ฮะ
ตูดทอกะละมัง
แม่ให้เกียรติด้วยค่ะ ไม่ใช่กะละมังค่ะ โอ่งมังกรค่ะ ราชบุรี
ใจดิ
แม่ถามว่าใครตัดชุดดี
มีอย่างน้อยนี่ขนาด
เห็นยังนี่
แม่นี่บักแอปเปิลหักครึ่ง แล้ววันนี้ทำผมให้ลูกสาวด้วยนะ ทำผมนะคุณแดง
ว่าจะให้มาตอนวันเกิด
เนี่ย เอาวันนี้ออกแล้วเอาวันนี้ อยู่เหมือนเดิมแต่เอาวันนี้วิ่งแทน หรือไม่ก็ป้อง อย่างเงี้ยสวยแต่พอมาใส่สูงปุ๊บมันจะกลายเป็น ตุ้งแช่แบบใหญ่ ตอนที่มันใส่เพียวๆมันไม่เป็นไรหรอกแต่พอมันใส่ แน่นๆอ่ะ
สวยอยู่ลูกสาวเราเป็นคนสวยแม่
สวยกกขาเล็กมากเลยลูกแม่ชอบ
เอามันจะได้เต็มชุด
อีแบบแล้วใส่หูไหม ทั้งหูทั้งหาง
เอาอะไรนะแม่ ล้นใช่ไหม
เต็มไป ล้นใช่ไหม
เต็มจนล้นใช่ไหม
ทำทำทำไมทำง่ายงั้นน่ะ
เหนื่อย เหนื่อย
ไปแบกนมชั้นมาในไอ้สักถาดหนึ่งแต่มาให้เขาดูในคลิปหน่อย
เขาเรียกว่าเด็ดเกิดท่านแต่เปล่า
นี่
ขอบคุณขนมชั้นจากแม่แดงจินดานะคะ
คนทำ คนทำ
กินแล้ว ชิมแล้ว
นะคะ ก็เหมือนที่คุณเอบอกอะมีทุกอย่าง มีแม้กระทั่งโต๊ะจีน นี่ <laughs> มีหมดหนูบอกไปหมดเลยคลิปที่แล้ว ดูความดูความยืดค่ะ
ลืมนับ
ดูความหนึบหนับค่ะ ดูความชั้นค่ะ ลอกออกมาเป็นชั้นค่ะ ไม่จกตา อ๋อ เขาคงเห็นแล้วเพราะว่าเราเคยอัดคลิปอยู่ที่บ้านพักเราไง นี่
มันยัดทีเดียวทิ้งเลย
ไม่กล้า เชื่อหรือยังเอาฝากคลิปแล้วแม่จะลงคลิปแล้ว
ค่ะฝากช่องมามีเอหน่อยนะคะครูเอลำเพลิน Official ค่ะแล้วก็มื้อนี้งานฟรีค่ะฮอลเลจอยู่วัดบางปิ้งมาหาได้ด้วยจ้า แล้วก็วันนี้มีชุดใหม่ใช่ไหมคะแม่
ว้าว ว้าว ว้าวมาก
ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ
ว้าว ว้าว ว้าว